อาจารย์ช้างถือเลือ่อดีเปิดให้ลอดหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกสร้างแลนด์มาร์คสายมูหนองเสือคลอง11วันที่28ธันวาคม2568ณเรือนมหาเศรษฐีบาร,รมีหลวงปู่สวงหนองเสือคลอง11จังหวัดประทุมธานีอาจารย์ช้างบาร,รมีหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินผู้ศรัทธาและผู้ที่เคยสัมผัสปาฏิหาริย์แห่งบาร,รมีหลวงปู่สวงเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคอีสาน พระผู้เหนือการเวลาเป็นอาจารย์ของเกจิอาจารย์ทางภาคอีสานทั้งหมดถือเล่มมงคลประกอบพธิธีบวงสวงเปิดให้ลอดหลวงปู่สวงองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการท่ามกลางบรรยากาศเปี่ยมด้วยความศักดิ์สิทธิ์และศระัทธาจากลูกศิษย์และสายหมู่ที่เดินทางมาร่วมพิธีอย่างคึกคักโอ้วันนี้ก็ปลื้มปิติเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ด้วยซ้ำเพราะตัวเองผมเนี่ย ก่อนจะมาสร้างตรงนี้นะครับผมมีเงินอยู่9บาทนะครับแล้วก็เรียกว่าอเอื้อมไม่ถึงนะที่จะสร้างนะหลายหลายสิบล้านแบบนี้ได้ก็ผมได้โชคจากหลวงปู่นี่แหละครับได้โชคได้โชคและผมไม่รับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะผมกลัวว่าคนจะคอลหาว่าเอ้ยฟอกเงินหรือเปล่าทุนสีเทาหรือเปล่าหรือ,รอนู่นน,นี่นั่นบลาบลาลาเยอะแยะ,ยะ,ยะมากมายผมอธิษฐานเลยถ้าผมมีบุญบารมีขอยผมสร้างได้แล้วก็สร้าง มาในเวลาที่ไม่ถึงปีด้วยซ้ําแล้วเสร็จสมบูรณ์แบบนี้แหละครับถ้าพูดภาษาบ้านๆอย่างผมเลยก็โคตรดีใจเลยมันโคตรดีใจจริงๆนะครับและยิ่งไปกว่านั้นครับลุงผู้สวมมันนิมิตจริงๆแหละถ้าเกิดผมเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่านะจะเก็บเอาไว้คนเดียวก็ได้นะครับแต่ผมเนี่ยถือศีลถือธรรมนะคุณจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ริยญาณแต่ผมบอกตรงๆเลยลุงผู้สวมบอกว่าใครได้มารอดลุงผู้สวมองค์นี้นะครับก็จะได้รัตตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร้อยแปดสิบล้านแล้วจะถูกไปเรื่อยๆด้วยนะครับนั้นแล้วแต่คุณเลยนะครับและที่นี่นะหลวงป,ปู่สูงก็ยังมีนะครับให้ผมเนี่ยเขียนเลขจินดามณีและเขียนเลขจินดามณีเนี่ยนะครับคุณก็คงจะได้ดูรายการข่าวสดแล้วเนาะก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วและหลวงปูส่สงก็บอกว่าจะถูกไปเรื่อยๆนะครับอ,อ,องค์ที่สร้างเนี่ยต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนว่าหลวงปูส่สงมาน,นิมิตให้สร้างนะครับ ตามแบบฉบับของท่านเลยถ้าเราเห็นวัดต่างๆที่ต่างๆจะไม่เหมือนอย่างนี้เลยนะครับถ้าดูตรงข้างหน้าหลวงปู่สวงจะถือเงินถือทองให้กับคนที่มีหนี้มีสินหมดนะให้หมดหนี้หมดสินและก็เ,เรียกว่าพลิกชะตาชีวิตเลยนะครับและด้านข้างสําหรับด้านข้างนะถ้าเกิดใครมาได้มารอดหลวงปู่สวงนะให้ไหว้ด้านข้างด้วยสําหรับใครที่เก็บเงินไม่อยู่นะหลวงปู่สวงจะหนีบเงินหนีบ,นบ,นบทองเอาไว้ให้นะครับ ทั้ง2ด้านเลยนะครับและหลวงปูส่สวงก็บอกแล้วนะครับใครที่ดวงตกดวงซวยเล่นหวยเฉียดไปเฉียดมาอันนี้เราไม่ได้มามอมเมานะเพราะมีคนถูกรางวัลที่1ไปแล้วเราแค่อยากจะมาบอกให้คนที่ชอบในเรื่องของเสี่ยงโชคเนี่ยได้มีตัวเลือกนะครับนะทางเลือกนะครับว่าตรงนี้แหละหลวงปูส่สวงจากที่ผมมี9้าบาทแล้วผมมาสร้างหลายๆ10บล้านได้เพราะบุญบาร,รมีหลวงปูส่สวงที่นี่ยังมีอาบน้ําจันเพลนด้วยนะครับ นะเดี๋ยวก็อาจจะน้องๆนะเก็บเนาะภาพรีวิวทําตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับยันเช้านะครับเที่ยงคืนยันเช้าครับและถึงจะอาบไม่ใช่น้ำมนต์ธรรมดาที่คุณอาจจะเห็นตามวัดที่ท่านก็สวดแล้วก็อาบเลยแต่ที่นี่ต้องทนะําตามเนาะเรียกว่ากระถาทุกตัวทุกอย่างตามหลวงปูส่สวงจะผิดเพี้ยนนิดหน่อยไม่ได้เลยนะครับยังมีเขียนเขกินดามณีเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะ เลขจินดามณดีคือเลขที่เขียนลงไปในมือเลยแล้วก็ไม่ต้องไปตีลากาคิดเลยเป็นยันตตัวเลขเลยคุณเอาไปแบบเนาะเรียกว่าง่ายๆ3มทางตรงนะครับเนาะคอหวยจะรู้ดีเลยาสามทางตรงคืออะไรนะครับและที่นี่ก็ยังนะครับไม่ใช่มีดีในเรื่องของโชคลาภนะบางคนก็เข้ามาขอมาบ่นบานสันกล่าวหรือมาให้อาจารย์ช้างช่วยเรื่องขายที่ขายทางหรือกิจการที่มันกำลังเรียกฝืดเนี่ยตอนนี้นะมีสงามสงครามอะไรมัน มันตึงไปหมดมันเครียดไปหมดแล้วก็ไม่รู้จะมาทําอะไรกันในปีใหม่เนี่ยผมก็เชิญชวนมาที่นี่ครับมาหาหลวงป,ปู่สักครั้งหนึ่งเอาอย่างงี้ง่ายๆเลยนะครับถ้ามาที่นี่ทําตามหลวงปู่และไม่ดีด่าอาจารย์ช้างได้เลยให้ด่าเลยครับครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจนะใครที่ศรัทธารงปูส่สวงโดยเฉพาะเลยนะคนที่ชอบเสี่ยงโชคและมีหนี้มีสินเอาตัวจะไม่รอดแล้วอยากให้มาก่อนครับหรือใครนะครับที่เนาะอยากจะได้สายฝอนะบางคนก็อยากจะได้เรื่องความรักสายฝอ,อย่างเงี้ยนะครับมาที่นี่ครับหลายๆท่านได้แต่งงานลูกศิษย์หลายๆคนนะได้แต่งงานไปอยู่เมืองนอกเรียกว่าเป็นคุณนายกันเยอะแล้วและยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ขายที่ขายทางหรือใครที่มีให้ในหน้าขายที่แล้วก็ขายที่ไม่ได้สักทีลองเปิดใจสิครับเนาะเพราะที่นี่นะทำให้สําเร็จตรงนั้นมาเยอะแล้วด้วยบารมีลูกปู้่สวงนะนะครับและเนาะบางคนก็อยากจะเลื่อนยศเลื่อนตําแหน่งหรือลูกเต้าเนาะอยากจะสอบที่ดีๆอะไรแบบนี้นะลูกปู่สวงนะครับท่านนะเก่งครอบจัก,กรวาลทุกๆเรื่องครับ แต่เน้นหนักเรื่องโชคลาภครับเข้ามาดูในใน a c e b o o k นะครับผมจะใช้ชื่อใน Facebook ว่าอาจารย์ช้างจิตประพัดสอนถ้าใน Tik t o k กก็อาจารย์ช้างหมอดูทางในพลิกชีวิตนะครับแล้วก็ช่องทางใน YouTube อีกครับเนอะอาจารย์ช้างจิตประพัดสอนนะครับคนคนเดียวกันครับรับรองถ้ามาที่นี่นะถ้าเปิดใจแล้วมาที่นี่ถ้าไม่ดีขึ้นมาอาบน้ำจันเพนทาตามที่อาจารย์บอกแล้วทุกๆอย่างและอีกอย่างหนึ่งนะเผาไมา้สําเร็จด้วยเพราะหลวงปู่สวงเป็นกสิณไฟ เท่านี้แหละครับถ้าไม่ดีทําแล้วไม่ดีให้ด่าเอานะที่ไหนที่ไหนเขาก็ไม่กล้าพูดแบบนี้แต่ที่นี่พูดแบบนี้เลยเพราะผมเนี่ยได้ผลลัพธ์มาแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้คนที่กาลังจะแย่มีนี่มีศีลหรือกิจการกําลังจะไปไม่รอดให้ลองเปิดใจครับนะผมรับรองนะครับว่าดีขึ้นแน่ๆแหละครับ